สวัสดีครับ วันนี้ผมเอาเคล็ดลับการล้างกระทะมาบอกนะฮะ คือไม่ว่ากระทะคุณจะทอดหรือจะอะไรมายังไงนะครับ คุณไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องใช้ซันไลต์ฝอยขัดหม้อเลยนะฮะ แค่คุณเอาเนี่ยน้ำเนี่ยปุ๊บมาต้ม ต้มให้เดือดเลย แล้วคุณเอาไปล้างธรรมดา โคตรง่ายเลยครับผม เดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ ผมได้การต้มเรียบร้อยหมดละ เท เรามาดูกันว่ามันจะล้างยังไง นี่แค่เปิดน้ำฮะ ลูบเลย แวบ เป็นไง นี่ลูบเลยนะฮะ ยังไม่ใช่สไลด์นะ นี่ลูบเลย กระทะเหมือนกันนะครับ ทอดของเกอะกังหรืออะไรที่ติดกระทะแล้วเราบอกว่าต้องใช้ฝอยขัดหม้อนะฮะ ฝอยขัดหม้อนี่ลืมไปเลย เป็นไงครับ นี่ฝอยขัดหม้อเนี่ยไม่ต้องใช้เลย นี่ ใสสะอาดปิ๊ง สไลด์ก็ไม่ต้องใช้ นี่ครับ เดี๋ยวมีเคล็ดลับดีๆ ยังไงจะมาบอกอีกทีนะครับ สวัสดีครับ